เห็นเฉลยหมดแล้ว มีคนหนึ่งอะเอาโจทย์ครูเปลี่ยนโจทย์ ใครไม่รู้ทำการบ้านครูเปลี่ยนโจทย์ให้ครู ยอดเลยค่ะ แมวหายแล้ว เสร็จไหมคะ โจทย์สองบรรทัดเนี่ยเสร็จไหมโจทย์นานจังละคะลูกโจทย์แค่สอง
ยังค่ะแป๊บค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
บรรทัดเนี้ย แป๊บนึงค่ะ
เพิ่งไปเอาโทรศัพท์
เยอะสิ่งเลยปัญหาเนี่ย ใครยังไม่ส่งรูปให้ครูอ้อมส่งด้วยนะ อันนี้จะเป็น step การทำที่มันยากขึ้นมาหน่อยนะลูก ปกติเราจะย้ายตัวเดียวจบ อันนี้จะย้ายสองรอบถึงจะจบ สังเกตดูครูถามว่า เราควรย้ายเลขอะไรก่อนดีระหว่างเลข2กับ-4
เลขสอง
ใครว่าย้ายเลข2ยกมือค่ะใครว่าย้ายเลข2ยกมือ ยกมือในมีดนะ1 คน2
อ๋อ
3ใครว่าย้ายเลข-4ก่อน ใครว่าย้าย-4ก่อนยกมือ0คนจ้ะ step การย้ายเธอจำไว้เลยนะ step ของการย้ายคือให้ย้ายตัวที่ไกล x ก่อน
สองครับไกลเองที่สุดแล้ว
ไกลไม่ใช่ใกล้ ดูแค่ฝั่งนี้ ว่ามันออกยังไง ระหว่าง2กับ-4หรือว่าตัวไหนมันอยู่ไกล x มากกว่ากัน เห็นชัดๆเลยเนี่ย
-4
ใช่ แสดงว่าเราต้องย้าย-4ก่อน ถูกต้องลูก ทีนี้วิธีการย้ายจากลบเป็น-4ใช่ไหมที่ฝั่งนี้เป็นลบ ย้ายมาก็ต้องเป็น
บวก
เป็นบวก
บวกถูกต้อง
+4
ฝั่งซ้ายตัวไหนที่ไม่ได้ย้ายเราก็ลอกลงมาเหมือนเดิม ก็เขียน 2x เหมือนเดิม 2x มากกว่า 12 จากลบก็มาเป็นบวก4ทันไหมลูก ใครงงถามได้นะ บรรทัดที่2จะเป็นบรรทัดคำว่าจะได้เสมอ เสร็จแล้วหนูก็เอา 12 กับ 4 มาบวกกันได้เท่าไหร่ลูก
16
16ถูกต้อง ก็เป็น 2x มากกว่า 16 การแก้สมการจะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อ หน้า x ไม่มีเลขอะไรเลย ดังนั้นข้อนี้เราเสร็จสิ้นหรือยัง
ยัง
ยังค่ะ
ยังถูกต้องค่ะดังนั้นต้องย้าย2 2มันติดกับ x หมายความว่ามันคูณกับ x อยู่ใช่ไหมลูกงั้นเราต้องย้ายจากคูณไปเป็น
ค่ะ
บวก
หาร
หาร
ถูกต้องก็เป็นเศษส่วน16หาร2
8
8ถูกต้อง แม่สุดคูณรวดเร็วเวอร์ ก็เป็น2 1 2 4 8เธอตัดไปด้วยเลย2 1 2 2 4 8คืออะไร2 8 16 ไปแล้วสมองกูไปแล้ว แล้วเราก็จะได้บรรทัดดังนั้นแหละ x มากกว่า8
อย่างนี้ ขอไปล้างขาก่อนขนม
ในมือครูนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ทันไหมทีนี้บรรทัดนั่นคือครูถามว่าตรงจุดๆตรงแรกเนี่ยเราต้องเอาอะไรมาใส่ลูก ช่องเนี้ย
2x ลบ 4
2x ลบ
ใช่เอาโจทย์มาใส่นั่นเอง
4
เขียนเลย 2x ลบ4ทำไมครูลบ5ล่ะ <laughs> เดี๋ยวครูเอาไปแก้ก่อน <laughs> อุ้ยเขินเลยอ่ะ 2x ลบ4มากกว่า12โอ้ยเธอก็เห็นเฉลยครูหมดอ่ะ ไม่เล่นให้ครู มากกว่า12ถูกต้อง ทีนี้จำนวนจริงทุกจำนวนที่ครูถามว่าคำตรงนี้ต้องเอาบรรทัดไหนมาเป็นคำตอบ ต้องดูบรรทัดไหนเป็นหลักให้ครูสอนไว้บรรทัดไหน
บรรทัด สุดท้าย
ดังนั้น
ดังนั้น
เราต้องเป็นเครื่องหมายอะไรดูที่เครื่องหมายที่อะไร
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าแล้วก็เอาตัวเลขมาใส่มากกว่า8ถูกต้อง ใครทำได้แล้วลองวาดเส้นจำนวนรอครูได้นะ เวลาเขียนเส้นจำนวนเอาตัวเลขอะไรอยู่ตรงกลางคะ
เออมาบรรทัดหายไปไหน
ดูบรรทัดอะไรเป็นหลักเหมือนเดิมบรรทัดดังนั้นตัวเลขอะไรต้องอยู่ตรงกลาง
8
8เอาใส่เลย8มือหมอหนูใส่เพิ่มแค่3ตัวพอนะไม่ต้องใส่ตามขีดครู8เพิ่มไปทางขวาก็เป็น9 10 11เพิ่มไป3ตัวพอ ลดลงมาจาก8ก็เหลือ7ถูกต้อง6 5ลองทำ ข้อนี้ทึบหรือกลวง ทึบหรือโปร่ง
ห่วงครับ
กลวงถูกต้องกลวงที่เลข8ใช่ไหมใส่เลยวงกลมใหญ่ๆหน่อยก็ได้อึ๊บหัวลูกศรไปทางไหนคะซ้ายหรือขวาดูนี่บรรทัดดังนั้น
ขวาค่ะขวา
ทางขวาถูกต้องลากเส้นตรงเป๊ะโอ้ ตรงนี้ก็จับวาง เห็นไหม เสร็จหนึ่งข้อ แป๊บนึงนะ ขอ ส่งไว้ให้เธอทำเป็นการบ้าน เผื่อเธอจดไม่ทันเอ๊ะทำเป็นการบ้านแหละไว้ให้เธอจด เสร็จไหมทันไหมลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมครูปวดท้องก็ไม่รู้
แป๊บหนึ่งค่ะ
ตบแมวดิตบแมว ตบแมว ทันไหมคะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งข้อ6
โอ้โห
ข้อสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียน2ข้อทวนครับ มาดูข้อนี้เหมือนเดิมสเต็ปเดิมบรรทัดแรกเขามาจากให้เอาโจทย์มาใส่ เขียนเลยอยู่ที่6เอ้าทำไมครูเป็นลบ11อ่ะ ทำไมครูตกหล่นอย่างนี้เนี่ย
ครูเฉลย
ไม่เฉลยไม่เห็นเธอเห็นอะไรหรือเมื่อกี้ไม่มี
แคป แคป อ๋อผมแคปไปแล้วครับ ปุ่ม Windows กับปุ่ม
แต่เราก็ทำพร้อมกันอยู่ดีเป็นตัวอย่างค่ะลูก
แคป อ๋ออย่างนี้นี่เอง กล้องเปิดช็อตไป ร้อยวันพันปีกล้องเพิ่งช็อตตอนนี้ <laughs> ที่คิดมันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับครูมันของจริง
ทันไหมจ้าทันไหมจ้า ดังนั้นข้อนี้เราต้องย้ายอะไร ย้ายเลขอะไรก่อน
สี่ครับ
ใช่ย้ายตัวที่ไกล x ก่อนจากบวก 14 ก็เป็น
แล้วก็กลายเป็นลบ
ลบ 14 3x ไม่ได้ย้ายก็ลอกมาเหมือนเดิม
สี่ แล้วลบสี่แล้วลบก็เจอกับบวก
ปึ๊บได้แบบนี้ได้เหมือนครูไหม
ก็ได้ -15 ไปตรงนู้นสิ แล้วก็กลายเป็น-15
ใช่
ลบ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 
-1 -14อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหนี้ซ้ำซ้อนเดิมหนี้อยู่แล้วบาทหนึ่งเป็นเพิ่มอีก14บาท ก็เป็นหนี้กี่บาทลูก15บาท
-15
15แล้วก็เอา 3x ไป
ใช่ ครูถามว่าย้าย 3ไปเนี่ยเครื่องหมายต้องเปลี่ยนไหม
หาร 15 ก็ได้ 1,500ไม่
เธอจะย้าย3ไปเนี่ยเครื่องหมายเปลี่ยนไหมถามหน่อย
ไม่
ไม่เพราะอะไรทำไมถึงไม่
เพราะว่ามันเป็นอันนี้อยู่แล้วมันเป็นติดกัน
หน้า 3มีติดลบไหมไม่มีงั้นเราไม่ต้องไปสนใจลูก
แล้วตัวมันติด x ก็เลยเป็น
ถ้าตัวที่เราย้ายไม่ติดลบไม่ต้องไปสนใจมัน ก็จะเป็น-15ส่วน3เหมือนเดิมท่องแม่3สิ3 1 3
3 5 15ครับ
55
3 5 15บังเอิญหน้า15มีลบก็อย่าลืมใส่ลบไว้ที่5ด้วยนะก็เป็น-5อันนั้นจะได้ว่า x จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ-5แบบนี้
อย่างนี้นี่เอง โอ้ย เสียงไม่ช็อต
ปิดไมค์เลย
มาบรรทัดนั่นคือแล้วทันครูไหมลูกหรือครูเร็วไปเปล่า
ยัง แป๊บเดียว
เร็วไปค่ะ
ครูเร็วไปไงเอาใหม่ไหมอธิบายใหม่ไหม
อธิบายใหม่ค่ะ
โอเคได้จะดูบรรทัดแรกนะบรรทัดแรกคือโจทย์ใช่ไหม step แรกเราต้องย้ายตัวที่มันไกล x ก่อนระหว่าง3กับ14อันไหนไกลกว่ากัน14เห็นไหม 14จากเดิมเป็นบวกก็ต้องย้ายมาเป็น
อืม
ลบ เห็นไหมถ้า x ไม่ได้ย้ายเธอก็ลอกลงมาเหมือนเดิม ทันปะ
ทันค่ะ
ทันนะอันนี้บรรทัดนี้ทันแล้วนะต่อมาเธอก็เอา-1กับ-14เนี่ยมารวมกันซะ-1 -14จะได้-15อันนี้ทันไหมลูก
อืม ทันค่ะ
ทันต่อมา step ต่อมาคำตอบการแก้สมการหน้า x จะต้องหายไปทั้งหมดต้องไม่มีอะไรเลยนั้นต้องย้าย3จากคูณไปเป็น หาร ก็จะได้เป็น-15ส่วน3 3กับ15เนี่ยเพื่อนบอกว่าให้ใช้แม่3ตัด ก็ท่อง3 1 3 3 5 15แต่บังเอิญหน้า-15มันมีเครื่องหมายลบอยู่เห็นไหม นั้นเธอก็ต้องใส่ลบไปที่5ด้วย เราก็จะได้ว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-5โอเคนะคะ
ค่ะ
บรรทัดนั่นคือน้องใส่เองเลย ใส่เลยใส่เลย นั่นคืออันแรกให้เอาอะไรมาใส่เอาโจทย์มาใส่ อันที่สองให้ดูบรรทัดดังนั้นนี่อันนี้ไปใส่
ร้านนี้ถูกต้อง ให้เอาผลลัพธ์ ง่ายๆ คณิตศาสตร์ก็เริ่มจะไม่ได้ไปเยอะ
ทีนี้เส้นกราฟเราเนี่ยอะไรต้องอยู่ตรงกลางลูก เลขอะไรอยู่ตรงกลางคะ
เลขห้า
-5 ถูกต้อง
-5ครับ
-5 ไปทางขวาเพิ่มขึ้นก็ต้องติดลบให้มันน้อยลงจาก-5ก็เป็น
4 3 2 1
-4 -3ใส่ถึง-2พอ -2จาก-5ไปทางซ้ายก็ต้องเป็นนี่มากขึ้นก็เป็น-6 -7แล้วก็-8ทำไมครูเขียน-1อ่ะ ครูไปแล้วก็-1ไป แป๊บนึง
อะไรกว้างเลย
เสร็จปุ๊บขั้นตอนสุดท้ายเขียนกราฟ โป่งหรือทึบข้อนี้
ทึบ ทึบค่ะ
ทึบค่ะเพราะว่ามีขีดล่างใช่ไหมดูบรรทัดดังนั้นเป็นหลัก หนูต้องระบายให้มัน สวยเหมือนหน้าตาของเรา ทึบครูหน้าตาครูตั้งใจระบายมาก นี่ทึบกลมเป๊ะ เสร็จปุ๊บดูหัวลูกศรหันไปทางไหน ไปทางซ้ายเธอก็หันไปปุ๊บโอ๊ยโอ๊ย ความตรงไม่มีเลยเธอของเธอตรงๆไม่มีไม้บรรทัด
ไม่ยุติธรรม
แบบนี้
เดี๋ยวต้อง
ซ้าย อย่างนี้คือถูกต้อง ส่งไว้ให้เธอก่อนให้เธอมาดูทีหลังจะได้มีดู
แค่นี้ก็10
โอเคไหมจ๊ะ
โอ้ยกล้องช็อต
ใครสงสัยตรงไหนไหม อธิบายใหม่ได้นะ
กล้องช็อตไหมนะไม่เป็นไรหรอก
เสร็จแล้ว รึบแท้แด
การบ้าน
บ้านครั้งที่สองหนึ่งข้อทวน อ้าวจดเลยจดเลย
เน็ตไม่ค่าแค่ไหนครู ดีสุดละ
ครูสั่งแค่หนึ่งข้อเท่านั้นแหละ
ครูครับหน้าลายบางครับ
ส่งมาก่อน เธอดูซิการบ้านเราต้องย้ายเลขอะไรไปก่อน
เลข12
ยัดเลข12
ถูกต้องจากลบ 12ก็จะเป็น
มันจะได้ 45 45ไปหาร
บวก 12
บวก 10
ได้ไปหาร5ก็ได้9 ก็ได้ 9ตอบคือ9
เลยทำเลยก็ได้นะ
9 x 109
หนูอยากจดอะไรในสมุดหนูจดได้ตลอดเลยนะลูก แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือที่ครูให้จดแล้วก็การบ้านอยากจดอะไรเสริมก็จดเข้าไปได้เลย มีใครจดโจทย์ไม่เสร็จไหม
หนูค่ะ
หนูค่ะ
นี่รอจ้ารอจ้า
แบบนี้ผมต้องได้ 5คำตอบคือ5ไม่ใช่9คำตอบคือ5ไม่ใช่9 5
ครูคะหนูส่งงานไปเมื่อกี้เนี่ย
เสร็จ อะไรนะคะ
ไม่รู้ หนูส่งงานไปเมื่อกี้นี้ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวครูออกไปดูให้เดี๋ยวรอเพื่อนจดเสร็จก่อนเนาะ
ค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
หนูค่ะ
โอเค เอาแค่เนี่ยหัวข้อที่เหลือเราก็ทำสเต็ปเดิมลูก ดังนั้นเธอต้องเว้นบรรทัดดังนั้นให้ลงมาหน่อยนะก็จะอยู่ประมาณนี้ อาจจะประมาณนี้เลยก็ได้ เนี่ยให้มันลงมาหน่อย แบบนี้ลูก ของครูค้างไปแล้วหนึ่ง โอเคไหมจ๊ะใส่กันหมดแล้วเนาะ
ยัง
อ๋อ
ครูปิดแล้วนะ
ยัง
ปิดแล้วนะ ไม่มีใครห้ามครูปิดแล้วแพ้แด
ยัง
ทีนี้มาดูกันบ้าน 3/5 บ้านครั้งที่1กับบ้านครั้งที่2ครูยังไม่ได้โพสต์ อ้าวใครส่งแล้วอ่ะ อุ้ยเร็วเกิน
อะไรครูไม่ใช่มันตั้งแต่งานที่แล้ว
โอ้ เธอส่งผิดอันปะเนี่ยนี่มันครั้งที่ 2ครั้งที่2คือของวันนี้สิลูก
งานที่
จะดูยังเนี่ย
งานที่ ไม่ครูงานที่ครูให้เมื่อวานนี้ไง
เมื่อวานเราไม่มีกันบ้านไม่ใช่หรือ
เมื่อวานไม่มี
เออเธอผิด
ใช่หนูส่ง
เธอไปแก้มันแก้ได้ลูกแหมครูก็เอ๊ะเพิ่งให้จดโจทย์ เร็วเกิน
ครูแต่หนูจดโจทย์เสร็จแล้วนะ
เออดีมากนี่เนี่ยเห็นไหมส่งแล้ว8คนอันนี้คือคนที่ส่งเมื่อวานครูจะให้คะแนนแล้วเนี่ยแอมมี่มาแล้วลูก แอมมี่โจทย์ผิด
เอาครูแล้วแก้
แอมมี่เอาโจทย์อะไรมาไม่รู้อ่ะมันแก้ได้ปะ
ต้องแก้ ไม่ได้ค่ะ
แก้ไม่ได้ไง ดูดิ
ไม่เป็นไรครูเอาไว้งั้นแหละ
ไม่น่าได้ เนี่ยกันบ้านอันที่2มีคนส่งแล้ว1คน สุดยอดจริงๆเลย
ผมขอทำแบบ speedrun เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหม
การบ้าน
เฮ้ยเร็วเกิน
ค่ะ
เร็วจังเล่าโหจะปล่อยก่อนเวลาซะหน่อย เสร็จแล้วซะอีก มาเรากลับมาที่หน้าของเราดีกว่า ทุกคนเตรียม take a photo นะคะการถ่ายรูปนั่นเอง มาเปิดกล้องค่ะ เธอให้เกียรติแมวครูด้วยวันนี้ครูพาแมวมาถ่ายรูปกับเธอด้วยมาเร็ว เปิดกล้องหน่อยจ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชลดาเปิดกล้อง ศิริรัตน์เปิดกล้อง วงศกรเปิดกล้องอรพันธ์เปิดกล้องลูกการสุดามาเร็ว รัฐมนยูยูแอมมี่เปิดกล้องเร็ว เธอแบบเหมือนแบบคนง่วงนอนกันแล้วอะ
ใช่ครับ
หน้าเธอคือแบบไม่ไหวแล้ว
เคลียร์เลยครับ ส่งงานครั้งที่สองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ชลดาคิ้วเธอคือแบบไปแล้วอ่ะคือเครียดเหรอ เธอเครียดปะเนี่ย ไปแล้ว คิ้วเธอมันเครียดมากเลยเอาทุกคนทำท่านี้ นี่เอามือไว้ที่แก้ม ทำค่ะ แบลแบลใสๆเอาแล้วนะยิ้มหวานนายนายมองกล้องซีนายนาย
แบบ
หนึ่งสองสาม แบลแบลใสๆโอเค ตัวแทนหนึ่งคนเป็นความเคารพครูหน่อยค่ะจะปล่อยแล้วจ้าไปทำกันบ้าน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
คุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันวันอังคารหน้านะจ๊ะ
ค่ะ